หน่อยเนาะใส่ใส่เร็วๆใส่เร็วๆใส่เร็วๆเนาะ เอ้ยเร็วๆไอ้หนู รีบมาเร็วๆมันจะมืดมันจะค่ำเวลาที่มีน้อยๆอยู่ ว่าไงฮะ คนเขาเขาคนเขากลับบ้านกันหมดแล้วระวังมืด คนเขากลับบ้านกันหมดแล้วเร็วๆรีบเข้า เร็วๆโอ้ยเข้าบ้านก็ได้วะ โอ้ คอนมือแล้วสินะเออ เฮ้ย เฮ้ยบัก บักนู้มันไปไหนวะกับเพื่อนของมันน่ะมันไปไหนโอ้ยทำไมเจ้าพวกนั้นเจ้าพวกนู้มันถึงทำให้เราได้มาเฝ้าบ้านแทนมันเฮ้อ ข้าในนามข้าคือปีศาจ